ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดู หูฟัง แล้วบอกต่อ
ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น
กับหมึกประเสริฐ
และอ้ำสุภกร
ใน ShowTimePodcast
สวัสดีครับ พบกับรายการ ShowTimePodcast อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมอ้ำสุภกร วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงซีรีส์ที่เราได้เกริ่นไว้ในตอนที่แล้วนะครับ ว่าเราจะมาพูดกัน ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ขอ recommend ให้กับคนที่เป็นคนทำงานนะครับ คนทำงานรุ่นใหม่ คนทำงานดิจิตอลต่างๆ หรือว่าคนทำงานในแวดวง Innovation นะครับ Start-Up ใช่แล้วซีรีส์นี้เนี่ยดังมากๆเลย ใครไม่ดูเนี่ยถือว่าเอามากเลยนะครับตอนนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาคุยคนเดียว เพราะว่าตอนที่ผมดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยผมดูร่วมกับน้องๆในออฟฟิศนะครับ เพื่อนๆในออฟฟิศ แล้วก็วันนี้เราเลยได้เชิญน้องในออฟฟิศมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับน้องชมพู่
สวัสดีค่ะ
อ่าแล้วนอกจากน้องชมพู่แล้วเนี่ยผมมี expert ทางด้านซีรีส์เกาหลีในทีมงานของ Mission to the Moon เองนะครับ ขอต้อนรับพี่เติร์กนะครับ graphic designer ของเรา
ครับ สวัสดีครับผม
อ่าที่เชิญพี่เติร์กมาเนี่ยเพราะว่าพี่เติร์กเป็นคนที่มีข้อมูลแน่นที่สุดนะครับ แล้วก็มีเวลาดูมากที่สุดแล้วนะครับอ่า Start-Up นะครับ เรื่องราวน่าตื่นเต้นของหนุ่มสาวที่กำลังคิดว่าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีบริบทที่ต่างกัน มีวิธีการใช้ชีวิตที่ต่างกันนะครับ แล้วก็มีเหตุผลในการที่จะเริ่ม Start-Up ต่างกัน เดี๋ยวให้พี่เติร์กเล่าเรื่องย่อหน่อยครับว่าเรื่องตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่าครับผมสำหรับ Start-Up เนี่ยนะครับเป็นซีรีส์ที่ฉายทางช่อง ที วี เอ็น นะครับผมก็จะมีหลายเรื่องนะครับที่ดีๆของเขาอ่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเริ่มจากตัวของพี่น้องสองคนนะครับชื่อว่าซอดันมีกับซออินเจนะครับซอดันมีเนี่ยเป็นคน
อืม อ่าครับ
อืม
น้องส่วนซออินเจเนี่ยเป็นคนพี่นะครับผม
ค่ะ
ครับ
คือสองคนเนี้ยเติบโตในยุคสมัยแบบอ่าเก้าสิบนะครับช่วงปลายๆช่วงแบบว่าปีประมาณแปดสิบ เก้าสิบนะครับซึ่งเรื่องของ
ครับ
Start-Up เรื่องของ tech อะไรเงี้ยยังไม่เติบโตมากเท่าไหร่นะครับผม
อืม
ค่ะ
ในยุคนั้นเนี่ยอาจจะแทบจะไม่รู้จักคำว่า Start-Up เลยก็ได้เนาะ
ใช
อืมอืม
ครับ
่
อืม
ครับผมแต่ว่าด้วยสภาพของครอบครัวของซออินเจกับซอดันมีเนี่ยนะครับมีคุณพ่อนะครับที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับแล้วก็ไม่มีความสุขกับการอยู่ในบริษัทของตัวเองเลยโดนทุบตีโดนกล่าวหาต่างๆตลอดนะครับผม
อืม ครับ ใช่
ค่ะ
แต่ว่าด้วยสภาพของครอบครัวของตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้เขาลาออกได้เพราะว่าคุณแม่
ครับ
อืม
เนี่ยเป็นแม่บ้านนะครับแล้วก็
อืม
เห็นเงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงินแล้วเนี่ยครอบครัวเขาจะเอาอะไรกินนะครับ
อ่าจริงครับ
ค่ะ
อืมจนถึงวันหนึ่งนะครับก็มีเหตุการณ์บางอย่างนะครับที่ทำให้คุณพ่อกับคุณแม่ของพี่น้องสองคนเนี่ยต้องหย่ากันแล้วก็เด็กสองคนนี้ก็ย้ายตามคนหนึ่งไปอยู่กับคุณพ่อนะครับแล้วก็ย้ายกับคุณแม่นะครับผม
อืมอันนี้คือหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องชมพู่เล่าหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้น
คือหลังจากเนี้ยค่ะมันจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างค่ะระหว่างคนพี่กับคนน้องคนน้องเนี่ยจะเป็นนางเอกนะคะก็คืออันเนี้ยจะสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของความพร้อมในเรื่องของฐานะ
ครับ
ในการศึกษาต่างๆซึ่งจะทำให้เห็นความแตกแยกกันเลยว่าสองคนเนี้ยมีความพร้อมไม่เหมือนกัน
อืม
ในการที่จะสร้างธุรกิจอะไรสักอย่างหรือว่าการที่จะประสบความสำเร็จสักอย่างอะค่ะอืม
ครับอืมอืมความพร้อมของตัวพี่สาวเนี่ยก็คืออย่างในเรื่องตอนที่มันเปิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยมันคือเป็นฉากที่เขากำลังมีการสัมมนาบรรยายบางอย่าง
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตัวนางเอกเนี่ยก็โผล่เข้ามาในเป็นหนึ่งในผู้ร่วมฟังเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าตัวของพี่สาวเนี่ยเป็นคนที่อยู่บนเวทีแล้วก็มีแสงไฟสปอตไลท์ต่างๆฉายเข้ามานะครับเขาได้ชื่อว่าเป็น
อืม
Start-Up ระดับยูนิคอร์นแหละ
อืม
ค่ะ
อืม Start-Up ระดับยูนิคอร์นเนี่ยผมขอเพิ่มเติมนิดนึงก็คือคนที่สามารถปั้น Start-Up ได้ประสบความสำเร็จแล้วและมีการขายทอดตลาดหรือมีการพาเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับกลายเป็นคนที่สามารถให้ข้อมูลคนอื่นได้ให้ความรู้คนอื่นได้หรือกลาย
อืม
อืม
เป็นผู้ลงทุนให้คนอื่นแทนได้นะครับอืม
ใช่
อืม
อ่ะวันนี้น้องชมพู่ก็เลย list ประเด็นมาเนาะสองสามประเด็นที่เราจะพูดถึง
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเราดูในสื่อต่างๆสื่อบันเทิงหรือว่าสื่อธุรกิจต่างๆเนี่ยเขามีการพูดถึงในแง่มุมของ
อืม ธุรกิจไปเยอะแล้วใช่
ใช่ใช่ครับ
อืม
วันนี้เราก็เลยอยากที่จะเปิดกว้างขึ้นโดยเราอยากเอาในเรื่องของปมของตัวละครแต่ละคน
ครับ
มาด้วยแล้วก็ความริเริ่มในการที่จะทำ Start-Up ค่ะ
อืมอ่ะ
รวมไปถึงอะเราจะแนะนำหนังนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนได้ไปติดตามต่อกันด้วยค่ะ
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่หนึ่งก่อนนะ
ค่ะ
ปมของตัวละครละกัน
อืม
เอ่อผมเชื่อว่าทุกตัวละครเนี่ยมีปมที่แตกต่างกันไปอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกอืมแล้วก็แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยปมในใจของนางเอกเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเอ่อเรื่องที่ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น
ค่ะ
อืมทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดเป็น motivation และเกิดเป็น story ที่มันน่าสนใจ
อืม
ปมของนางเอกเป็นยังไงครับ
ก็คือนางเอกเนี่ยชื่อว่าซอดันมีนะคะ
อืม
คือด้วยความที่นางเอกเนี่ยต้องเลือกที่จะอยู่ฝั่งกับพ่อใช่ไหมคะทำให้เกิดความผิดใจกับพี่สาวแล้วก็เหมือนกับประมาณว่าอยากประสบความสำเร็จเพื่อให้พี่สาวเห็นว่าตัวเองเนี่ยเลือกถูกที่อยู่ฝั่งพ่อค่ะใช่
อืมอืมอืมอ่ะก็พูดง่ายๆสั้นๆภาษาบ้านๆละกัน
ค่ะ
ว่านางเอกเนี่ยก็เป็นคนที่จริงๆแล้วนางเอกก็เป็นคนเก่งและ
อืม
ใช
ก็เป็นคนมีค่วามสามารถแต่บริบทพื้นฐานเนี่ยจุดเริ่มต้นมันไม่เท่ากัน
อืม
ใช
อืมอืมอืมใช่
อืม่ เอ่อคนหนึ่งอ่ะมันมี supporter ที่ดีกว่าอืม
ค่ะ
อืม
ทำให้ประสบความสำเร็จเร็วกว่าซึ่งแต่เราเถียงไม่ได้นะครับว่าตัวพี่สาวเองอ่ะก็เป็นคนเก่งเหมือนกัน
อืม
ใช
อืมมันเป็นดี
่
เอ็น เอ เดียวกันนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งนางเอกเนี่ยใช้ตรงเนี้ยเป็นเชื้อไฟในการเปลี่ยนจากผมจะไม่เรียกว่าความแค้นละกันมันเป็นการอยากเอาชนะ
อืม
ค่ะ
มันเป็น winning mindset บางอย่างนะครับแต่นอกจากตัวของนางเอกและตัวพี่สาวแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆรอบข้างอย่างที่เกริ่นไปตอ่นแรกก็คือคุณพ่อ
ใช
อืม
อืม
ค่ะ
คุณพ่อเขาก็ตอนที่เขาออกมาเนี่ยเขาก็เริ่มทำธุรกิจเองใช่ไหม
ใช่
อืม
ค่ะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าพอไปถึงจุดหนึ่งที่เขากำลังจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขากลับเอ่อ
มีเหตุบางอย่าง
มีเหตุบางอย่างใช่
ใช่ใช่ใช่ทำให้เรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันทำให้นางเอกต้องเป็นคนที่ต้องสู้ต่อไปอีก
ใช่ต้องสู้ชีวิต
อืม
ใช่ใช่
ต่อไปค่ะ
แล้วตัวพระเอกล่ะเป็นไง
ตัวพระเอกเนี่ยค่ะ
อ่า
สมัยเด็กเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ เอ่อ อัจฉริยะอะค่ะ ได้เหรียญทองโอลิมปิก
อืม
แต่พอโตขึ้นมาแล้วอะค่ะ พอมาทำธุรกิจของตัวเองแล้วอะ กลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะว่าไม่มีต้นทุนค่ะแต่ถามว่าเป็นคนที่มีความสามารถไหม
อืม
มีค่ะ แต่ไม่มีทุนมาสนับสนุน ใช่
อืมอืมอืม
ทำให้เขาเกิดน้อยใจในตัวเองว่า เหมือนกับทางครอบครัวอะค่ะ ก็เริ่มผิดหวังในตัวเขามากขึ้น ใช่
อืมแต่ว่าสำหรับเรื่องแบบบริบทต่างๆอะไรเงี้ยพี่ว่าภาพใหญ่ๆของยุคสมัยนั้นน่ะก็
ค่ะ
อืม
มีผลนะ
ใช่มีผลมาก
อืม ใช่อย่างตอนที่ พ่ออยากเป็น Start-Up อืมแต่ว่ามันไม่มีอะไรเอื้ออำนวยแล้วก็คนนะยังทำงานแบบเป็นระดับชั้นอยู่ในองค์กรใหญ่ๆอยู่อืมจริงๆก็คล้ายๆสังคมบ้านเรา
อืม
ใช่
นะครับที่เอ่อพี่อาจจะพูดถึงยุค
ค่ะ
Baby Boomer ละกันที่เขาอาจจะมองว่าการทำงานในองค์กรที่มันแข็งแรงและมีกระแสเงินวิ่งมาตลอดเวลาโดยไม่มีความเสี่ยงมากเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยั่งยืนกว่า
อืม ค่ะ
อืมแต่ว่ายุคสมัยของนางเอกพระเอกและก็พี่สาวเนี่ยเปลี่ยนไปยุคของ
ใช่ ใช่
Start-Up เนี่ยทุกคนอยากมีธุรกิจมากขึ้นอืมอยากทำธุรกิจมากขึ้นนะครับ
ของตัวเองค่ะ
คือจริงๆผมว่ามันมันมีนอกจากตัวที่เป็น Start-Up แล้วเนี่ยผมว่าอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเงินคริปโตแมนซี ก็คือ
อืม
อืม
ตัวของอ่าฮันจิพยองเนี่ยหรือตัวพระเอกก็ได้ถ้าเกิดว่าเรียกง่ายๆก็คือ เขามีเงินรางวัลที่ติดตัวมากับคอมพิวเตอร์หนึ่งอัน
ค่ะ
ก็คือว่าเงินหนึ่งร้อยล้าน
อืม
เงินไซเบอร์เนี่ยณตอนนั้นเนี่ยคือใช้ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
อืม
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็คือเหมือนกับได้มาให้รู้ว่าได้เฉยๆ
ค่ะ
อืมอืม
<laughs> ใช่แต่ว่าถ้าเป็นยุคเนี้ยผมคิดว่ามันอาจจะพอทำอะไรได้มากกว่านั้นอืม
อืมอืมอืม
อืม ค่ะ
อืม
ต่อมาค่ะ ถ้าเราพูดในเรื่องของความคิดริเริ่มในการทำ Start-Up อะค่ะ
อ่าน่าสนใจ
พี่อ้ำมองว่ายังไงบ้างคะ กับสมัยนี้ใครๆก็ทำ Start-Up ได้อะค่ะ แต่ว่าน้อยคนที่จะประสบความสำเร็จ
อืม
อืม
อืมอืมคือ Start-Up เนี่ยพี่ว่าคือ จุดเริ่มต้นของมันเลยเนี่ยมันต้องมีการวางแผนก่อน
ค่ะ
อืมคือเกณฑ์การทำ Start-Up มันคือการลงทุนในระยะ สามถึงห้า ปีเนาะในการสร้างอะไรบางอย่าง
อืมค่ะ
innovation บางอย่างที่มันอาจจะเป็นเกิดจาก pain point เกิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นที่อาจจะเข้าไปแก้ให้องค์กรใหญ่ก็ได้หรือเข้าไปแก้ให้สังคมต่างๆก็ได้ซึ่งถ้าใครเจอไอเดียตรงนี้แล้วเนี่ยอืม
ค่ะ
คิดให้มันเป็นกรอบหาเพื่อนร่วมทีมต่างๆแล้วทำมันให้มันเป็นโครงขึ้นมาอืม
ค่ะ อืม
ทดสอบมันอาจจะเป็นเหมือนการทำวิทยาศาสตร์นะครับเออ
ค่ะ
อืม
ก็คือมีขั้นตอนของการทดสอบมัน ดูว่ามีกลุ่มคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้หรือว่าใช้นวัตกรรมตรงนี้เนี่ยช่วยเหลือ
อ๋อ
โลกช่วยเหลือองค์กรได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
อืม
พอมันมีการพิสูจน์ว่ามันทำได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะถึงขั้นตอนของการที่ไป pitch อืม
ค่ะ
ไป pitch เนี่ยก็คือการไป public speaking นี่แหละครับ
อืม
อืมค่ะ
อืม
อืม
ไปพูดให้กับเอ่อผู้ลงทุนรายใหญ่ฟัง
อืม
และถ้าเขาสนใจเนี่ย
ค่ะ
Start-Up ตัวนั้นเนี่ยก็จะมีการเติบโตมากขึ้นอืมอืมอืม
ค่ะ มันมีคำหนึ่งที่ผู้ชอบมากเลยค่ะในเรื่องพี่อ้ำคือตอนที่พ่อนางเอกไปนำเสนอ
ครับ
กับบริษัทใหญ่ๆเพื่อให้ได้เงินมาลงทุนเนี่ยเขาพูดว่าการรีบหากำไรตั้งแต่ต้นๆก่อนที่จะขยายฐานลูกค้าและธุรกิจอะค่ะก็เหมือนคนที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรแล้วดิ้นรนที่จะดื่มน้ำทะเล
อืม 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 อืมอืม
อืมก็คือ
ใช่
อืม
กินกินได้แต่ว่าไม่ดี
ใช่
อืมก็คือ
ค่ะ
ใช่ใช่
ตายอยู่ดี
ตายอยู่ดีค่ะ
อืม
คือเอ่ออันเนี้ยเนี่ยพี่ก็มีโอกาสได้คุยกับทางผู้ใหญ่ที่ทำธุรกิจหลายคนนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนมากคนที่จะเริ่มทำ Start-Up เนี่ยเขาจะไม่ได้คิดถึงเรื่องของการได้กำไรหรอกอืมแต่ว่าเขาจะคิดถึงเรื่อง
อืม
brand awareness มากกว่า
อื
อืมว่าแบรนด์เนี้ยมันเกิด
ม
impact มีคนจดจำได้มากไหม
อืม
ช่วงแรกๆจริงๆไม่ว่าจะสาม ห้าหรือว่าสิบปีเนี่ยมันอาจจะไม่ทำกำไรเลยแต่ว่าคนน่ะอาจ
ค่ะ
อืม
จะรู้จักมันจนกลายเป็นที่ยอมรับ
อืม
อืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อตัวเลขต่างๆหรือว่ากลุ่มลูกค้ามันจะวิ่งกลับมาเองถ้าเราสามารถสร้างความมั่นใจบางอย่างให้ได้สามารถสร้าง
ค่ะ
อืม
trust สร้าง brand awareness ให้กับลูกค้าได้นะครับอืม
อืมแต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็จะเห็นว่าครั้งแรกๆที่คุณพ่อไป
อืม
pitch เนี่ยคนก็ยังงงๆว่าเอ้ยฉันจะต้องทำอย่างนั้นเหรอแบบฉันจะต้องจ่ายเงินให้คุณก่อนเหรอเราค่อยได้กลับมาอะไรเงี้ยครับซึ่ง
ครับ
ค่ะ
พ่อพระเอกก็พยายามที่จะ fight ตรงนั้นให้แบบเกิดขึ้นซึ่งมันเป็นความเข้าใจของยุคสมัยนั้นอยู่
อืมอืมใช่ใช่ก็เหมือนเหมือนขอยืมเงิน
อืม
เออ
ใช
อ่ามันเป็นวิธี
ใช่
่
การขอยืมเงิน
ใช่ใช่
เออแต่ว่าในยุคอ่าในยุคใหม่มันง่ายขึ้นเนาะเพราะว่า
อืมง่ายขึ้นมาก
เพราะว่ามันเหมือนกันแบบเล่นหุ้นอ่ะ
อืม
อืมจ่ายไปก่อนแล้ว
อืม
อืม
ก็รอให้มันเติบโตเหมือนการปลูกต้นไม้
ค่ะ
อืม
เออรดน้ำไปก่อนรอวันมันเติบโตอะไรเงี้ยครับอืม
ใช
อืม
อืม่
ๆๆจริงๆในเรื่องนี้เนี่ยเราจะได้เห็นความอิจฉาของแต่ละคนมันไม่ใช่ความอิจฉาเสียทีเดียวมันเป็นความรู้สึกว่าเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นใน
ครับ
ใช่ค่ะ
ในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในโลก social หรือว่าเราเห็นอ่าสถานที่ทำงานของคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้โฮทำไมมันดีจังวะทำไมเราอยู่ได้แค่นี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
อืมอืม
อืมอย่างเช่นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนางเอกสไลด์มือถืออยู่ๆก็หยุดที่รูปรูปหนึ่งก็คือรูปของพี่สาวตัวเอง
ค่ะ
อืม
ก็จะเริ่มเป็นการบอกเราแล้วว่านางเอกเนี่ยกำลังมีความรู้สึกอะไรบางอย่างกับคนคนนี้ซึ่งพี่สาวของนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้แบบใช้ชีวิตสวยหรูขนาดนั้น
อืม ค่ะ
ซะทีเดียวคือต่อให้จะโพสต์รูปคุณแม่นั่งจิบกาแฟอยู่แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นน่ะคือเขาทะเลาะกับแม่
ครับ
ค่ะ
ใช่
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งมันก็จะมีประเด็นเนี้ยแทรกเข้ามาในหนังเรื่องนี้
อืม
อืมอืม
เรื่อยๆซึ่งผมว่ามันดีนะผมว่าคนสมัยเนี้ยพอแบบว่าตากว้างขึ้นแล้วมันจะเปรียบเทียบตัวเองแล้วกดตัวเองล่งอืมซึ่งผมว่า
อืม ใช
ใช่ใช่
แบบ เออผมว่าประเด็นเนี้ยตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่นะครับ
แต่พูดว่าจริงๆแล้วอะค่ะต่อให้บางคนอาจจะดูทุกอย่างมีความพร้อมทั้งใน
ครับ
อืม
เรื่องอ่าหน้าตาฐานะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทุกคนน่ะค่ะล้วนที่จะมี ความทุกข์ในแบบของตัวเองกันทั้งนั้นไม่มีใคร
อืม
อืม
ที่จะสมบูรณ์แบบทั้งหมด
อา
ใช่
อืม
ครับซึ่งเอ่อส่วนตัวพี่เนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์แล้วกัน
ของของมนุษย์ค่ะ
อืมอืม
เพราะว่ามนุษย์เนี่ยอยู่ด้วยความพารานอยด์แหละครับอืม
ใช
อื
่
จนอยู่รอดมาได้ทุกวันเนี้ยเพราะว่ามันเกิดการเปรียบเทียบกับอะไรบางอย่างอยู่เสมอ
มอืม อืมอืม
ใช่
อืมเอ่อยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราอยู่ในบ้านเนาะเราก็จะเปรียบเทียบตัวเองกับพี่น้อง
ใช่ อืม
อืม
อืมว่าแบบพี่อาจจะเรียนเก่งกว่าหรือว่าเราอาจจะเป็นคนที่เก่งกว่าอะไรเงี้ยครับอืมคนในบ้านก็จะเริ่มเปรียบเทียบแล้ว
ค่ะ
อืม
เออหรือว่าพอเราโตขึ้นมาหน่อยเราเข้ามหาลัยเราก็จะมีการเปรียบเทียบเรื่องเกรดเรื่องอะไรต่างๆอืมมันเป็นหนึ่ง
อืม
อืม
ในตัววัดผลครับ
อืม
อืมอืม
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็คือสมมติถ้าเราเป็นระดับประเทศ
อืม
ประเทศเราก็อาจจะถูกเปรียบเทียบกับประเทศอื่นอยู่อีกเออมันมีการเปรียบเทียบ
อืมอืม
อืม
ไปเรื่อยๆ
อืมไม่สิ้นสุดเลย
แล้วก็ ใช่คือถ้าเราไม่จบลูปตรงนี้เนี่ยยังไงเออผมคิดว่ามันเหนือฟ้ามันก็ยังมีฟ้าเสมอ
อืมอืม
อืมอืมนะครับ
อืม
ประเด็นตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่คือนางเอกอะรู้สึกว่าปมตรงเนี้ยเป็นปมที่นางเอกอะสร้างขึ้นมากับตัวเอง
อืม
อืมแบบปัจจัยภายนอกอะอาจจะมีผลแหละแต่ว่าปมตรงเนี้ยที่เขายึดโยงขึ้นมาเนี่ยมันคือปมที่เกิดขึ้นระหว่างนางเอกกับตัวพี่โดยตรง
แล้วนอกจากนั้นก็ยังทำให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเห็นนางเอกเนี่ยเอาชนะพี่ตัวเองให้ได้
อืมอืม
ค่ะ
อืมผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะ
ใช่
อืม
ผมว่ามันจะเป็นเคสคล้ายๆตอนที่อีเทวอน
อ่าใช่
ใช่
เออเออมี
ใช่ใช่
ค่ะ
ความแค้นเลยครับ
อืม
ซึ่งซีรีส์เกาหลีเนี่ยเริ่มเล่นประเด็นพวกนี้เยอะขึ้น
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นไปในกลางเรื่องสักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้นางเอก พระเอก แล้วก็พี่สาวของนางเอกเนี่ยค่ะ มาเหมือนกับมาเจอกันใหม่
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับมาเริ่มต้นมาแข่งกันทำธุรกิจใหม่
ครับ
โดยที่ไม่มีเงินสนับสนุนเลยอะค่ะ
อืม
ใช่
อืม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 เป็นความท้าทาย
ใช่
อย่างมากเลยอืม
ค่ะ
น่าสนุกนะ
อืมงั้นเรามาแนะนำหน่อยไหมว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเหมาะกับใครที่จะดู
อืม
เนาะอืมอืม
อืม
อ่า
โอเคส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่ามันถึงแม้มันจะชื่อว่า Start-Up ก็เถอะชื่อมันจะดูเป็นธุรกิจ
ค่ะ
<chuckles>
มากๆอะไรเงี้ยครับอืมแต่ว่าผมอยากชวนให้เอ่อคนที่เป็นผู้ใหญ่ดู
อ่า
อืม
อืม
ทำไมฮะทำไมอยากรู้
อืม เพราะว่ามันมันจะเข้าใจในมุมมองของเด็กรุ่นใหม่
ค่ะ
อืม
ที่ผมเชื่อว่าถ้าคุณอยู่ในวัยที่เป็นแบบ mid life อะไรเงี้ยครับคุณลูกลูกคุณน่ะอาจจะเริ่มอยากเป็นเจ้านายตัวเองกันมากขึ้น
อืม ค่ะ
อืมอืม
ไม่มีใครมองหาหรือว่าสมมติถ้าคุณบอกว่าให้ลูกคุณน่ะไปรับราชการ
อืม
ค่ะ
อืมหรือว่าไปทำงานที่มันมั่นคงอะไรเงี้ยครับเอ่อเขาจะมีความแอนตี้นิดนึง
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
เพราะว่าด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปบางโรงงานเนี่ยมันถูก definition ขึ้นมาใหม่แบบที่ผู้ใหญ่อะอาจจะตามไม่ทันอืมอืม
อืมค่ะ
ซีรีส์เรื่องเนี้ยอาจจะทำให้เข้าใจมากขึ้นว่ามันก็คือการ fighting อย่างหนึ่งของเด็กที่อยากจะเอาชนะอะไรบางอย่าง
อืม ค่ะ
อืม
นะครับทำขึ้นมาเองแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นว่าสังคมอะมันเปลี่ยนไป
อืม
อืมอืมอืม
อืมอืม
แต่ว่าส่วนตัวพู่เนี่ยมองว่า เอ่อวัยรุ่นหรือว่าคนที่อายุไม่มากประมาณยี่สิบกลางๆอะค่ะควรที่จะดู
อืม
เพราะว่าเพราะว่าในซีรีส์เนี่ยไม่ได้ขายฝันคนที่อยากทำ Start-Up เกินไป
ครับ
เขาสะท้อนให้เห็นมุมมองที่ว่าการที่จะทำธุรกิจสักอย่างเนี่ยคุณต้องมีโมเดลธุรกิจนะมันไม่ใช่ที่ว่าเราจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายอะค่ะ
อืม อืม
เราต้องวางแผนมาอย่างดีเราต้องมองการไกลด้วยค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
อืมส่วนของผมนะครับก็สำหรับคนที่เคยดูซีรีส์เกาหลีมาก่อนเนาะคนที่เคยดู Itaewon Class มาก่อนนะครับอันนี้เป็นซีรีส์ที่คุณควรจะดูต่อนะครับผม
อืม
เพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันมีเรื่องของการแข่งขันเรื่องของความช่วงชิงบางอย่างแล้วก็ความแค้นนะครับแล้วก็ผมมองว่ามันคืออีแทวอนที่ light กว่าเดิมคือแบบว่าอีแทวอนเนี่ย
ค่ะ
อืม
จะมีความแบบว่า
dark กว่านี้
เออ dark dark side มากแต่นี้คือแบบว่าบางมากก็คือดูได้ทุกเพศทุกวัยครับก็ยังสนุกอยู่ในรูปแบบคล้ายๆกันนะครับ
ครับ อืมอืม อืมอืมโอเค อ่ะ ก็ตอนนี้ซีรีส์มันยังไม่จบ
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับอืม ก็ยังกำลังเข้มข้นกำลังสนุกเลย ทุกคนก็ตอนนี้น่าจะเป็นชาร์ตอันดับหนึ่งของ Netflix
อืม
อืมค่ะ
เลยนะครับอยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะครับ
ใช่
Start-Up
เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีสอดแทรกคำศัพท์รวมถึง เอ ไอ ต่างๆรวมถึงการสอนในเรื่องของโมเดลธุรกิจด้วยซึ่งควบคู่ไปกับการดำเนินเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะอืม
อืม อืม อืมอืมอืมพอเวลามันเป็นศัพท์ธุรกิจมากๆอะครับ บางทีอะเด็กอย่างเราหรือว่าแม้แต่ตัวผมเองก็ได้
อืม
ผมก็รู้สึกว่ากลัวมัน
ใช
อืม
แต่ว่าพ่อมันถูกแปลงมาเป็น story
ค่ะ
แปลงมาเป็นหนังหรือว่าเป็นความบันเทิงเนี่ย
อืม
มันทำให้เราอะอยากรู้มันมากขึ้น
อืม
ใช
อืมแล้วก็คุยกับเพื่อนรู้เรื่องมากขึ้น
่ อืม
อืม
<laughs> อะไรอย่างงี้ครับ
ซึ่งพวกมันฉีกกฎของซีรีส์เกาหลีที่มีแต่เรื่องรักเรื่องดราม่าแต่ว่าอันนี้มันจะสอดแทรกสาระมากขึ้นด้วยค่ะอืม
อืม อืมอืมโอเค คือพี่เสริมนิดนึงละกัน คือนอกจากเนื้อเรื่องที่มันดูโดดเด่นแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าวิธีการตัดต่อเขาอะก็ทำให้ดูเป็นแบบไฮเทคมากขึ้น
ค่ะ
อืม
เออ ถ้า
อืม
อืมอืม
ลองลองไปดูนะครับ
อ่า
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้ตัดสลับแบบเปลี่ยนภาพไปเลยอะแต่ว่ามันเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
อืม
เหมือนเวลาเปิดสไลด์พิษอะ
อืม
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 อืมเปิด
อืม
ค่ะ
Presentation อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าลองไปสังเกตดูก็จะเห็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าดูโทนสีเนี่ย โทนสีเรื่องนี้โดดเด่น
ใช
อืมมัน่จะมีความแบบสดใสแหววๆนิดนึงอะ
อืม
ใช่
ครับอืม
อืมอืม
เหมือน
คือจริงๆแล้วอะโทนสีของเรื่องนี้นะครับ มันเนรมิตโดยสตูดิโอดากอน
ค่ะ
อืมเขาเป็นสตูดิโอที่มีชื่อเสียงมาก
อืม
แต่ว่ามีชื่อเสียงในด้านของการทำกราฟิก
อืมอืม
อืมแต่ว่า
อืม
ของไม่น่าล่ะ
ถูกอัด ใช่ใช่
ครับแบบ intro นี่แบบว่าเท่มากว่าสวยมากครับสวยมาก intro
อืมอืม
อืม
อืมก็นั่นแหละครับ แต่ว่า character ของ Studio Dragon เนี่ยก็คือการใช้พวกพาสเทล
ค่ะ
อืม
อืมอืม
อืม
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ย Studio Dragon เนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกับผู้กำกับ Start-Up มาหลายเรื่องแล้วแหละ
อืมค่ะ
นะครับ ก็คือโอชุงฮวานนะครับอืมเ
อืม
อืม
จ้าของผลงานซีรีส์หลากหลาย แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยดูแล้วนะครับ
อืม
อย่างเช่น Doctors
ค่ะ
อ่าอืม
อืมเรื่องนี้
ใช่ครับ แล้วก็ เอ่อ Hotel Del Luna นะครับ
อ่าไอยู
ค่ะ
อืม
แสดง
ใช่ใช่อืมชมพู่เคยดูไหม
อืม ชมพู่เคยดูหลายเรื่องเลยค่ะ
ครับอืม
แล้วผู้รู้สึกว่าในเนื้อเรื่องพล็อตต่างๆเนี่ยแล้วก็ความรู้สึกเนี่ย
ครับ
คล้ายๆกัน
อืม
เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรลายลักษณ์อักษรของเขาเลย
เป็น signature ของเขาอืม
ใช่ ภาพจะมีโทนที่พาสเทลเหมือนที่พี่อ้ำเคยพูดไปนะคะแล้วก็จะสอดแทรกความ comedy นิดหนึ่ง
อืมอืมอืม
ใช่
อืมมันจะมีความเร็วอ่ะ
ใช่เนื้อ
อืมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับประมาณว่าสร้างพลังใจอะค่ะ
อืม
ใช่ดูแล้วดูไม่ drama จนเกินไปค่ะ
ครับผมโอเคอ่ะสำหรับเนื้อเรื่องหลักของเรานะครับก็ประมาณนี้
อืม อืม
อยากให้ทุกคนลองไปดู Start-Up กันนะครับ
ค่ะ
แนะนำแนะนำ
ใช่อ่ะต่อไปเราเข้าสู่ช่วง Side Story วันนี้พี่เติร์กเตรียม Side Story มาด้วยนะครับ
มาครับ สำหรับสายติ่งนะครับผม
ค่ะ
<laughs> เจอกันครับ
อ่า story ของผมนะครับจะบอกว่าคนที่ชอบฟังเพลงเนี่ยก็สามารถไปติดตามฟังเพลงได้นะครับคือซีรีส์เรื่องเนี้ยมีศิลปินดีๆหลายๆคนนะครับที่เขาได้ร่วมงานด้วยนะครับผมอย่าง
อืม อืม
เพลงแรกเนี่ยเพลง โอ เอส ที หลักเนี่ยครับก็จะเป็นของ Red Velvet นะครับผม
ครับที่ออฟฟิศเปิดทั้งวันเลยครับ
อืมค่ะ
อ๋อใช่ครับวงโปรดผมเองครับผม
<laughs>
ครับอ๋อก็คือเพลง โอ เอส ที หลักเนี่ยชื่อเพลงว่า E R หรือว่า Future นั่นเองนะครับผม
อ๋อครับ
แล้วก็เพลงที่เราจะได้ยินกันในตอนที่หนึ่งเนี่ยเพลงที่เป็นแบบเพลงเพราะๆซึ้งๆเลยแบบเกาหลีเกาหลี
อืมค่ะ
ครับ
มากๆเลยนะครับเป็นเพลงของจองซึงวานนะครับผมชื่อเพลงว่า Day and Night นะครับ search YouTube
อื
อืม
ม
ได้เลย
อืม
ครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงของวงโปรดของผมเองนะครับก็คือเพลงอ่า Love Letter นะครับของวง
ค่ะ
ครับ
บนโฟนะครับ search ว่า
อืม
บี โอ แอล แล้วก็เลขสี่นะครับผม
ครับผม
อืม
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 ก็คือเพลงของซีรีส์นี้เพราะมาก
ค่ะ
ใช่อันนี้เห็นด้วย
ใช่ผมว่ามีส่วนมีส่วนช่วยให้กับเนื้อเรื่องให้มันแบบอินเข้าถึงอารมณ์มากขึ้น
อืมค่ะ
ครับมาบ่อยมากเลยนะเพลง
อืมใช่ใช่
ใช่
<laughs> มาทุก อี พี นะครับโอเคสำหรับ
<chuckles>
Side Story ของผมบ้างนะครับก็เมื่อกี้เราพูดถึง Start-Up ไปหน่อยแล้วแต่ว่าคือต่อให้คุณทำ
อืม
Start-Up มาดีทำเนื้อหาข้างในหรือว่า Innovation ของคุณดีแค่ไหนเนี่ยผมเชื่อว่าความสำคัญในการที่จะทำให้ Start-Up ไปถึงฝั่งฝันได้มันคือการ Present
อืม ค่ะ
อืมวันนี้ผมก็เลยจะได้เอาข้อมูลมาผมออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่แบบเอ่อนัก present มือฉมังหรืออะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมได้รวบรวมข้อมูลมาเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ฟังนะครับนั่นก็คือเรื่องของ skill การ pitching
ค่ะ
นะครับ
อืม
pitching คืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ pitching อ่ะมันมีความหมายมาจากคำว่า public speaking ครับแต่ว่าถู
อืม
อืม
กรวมกันให้มันง่ายๆเร็วๆอย่างที่เรารู้กัน
อืม
pitching มันเป็นแบบ สามถึงห้า นาทีเนาะสามนาทีนี่คือเก่งมากๆอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ใช่
เอ่อใครที่สามารถจบเรื่องราวได้ภายในสามนาทีเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากและ
อืม
ใช่
pitching จะประกอบไปด้วยนะครับข้อแรกเลยก็คือส่วนมากเขาจะเล่าถึง pain point อืม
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 การที่จะทำให้ดึงคนเข้ามาหาเราเนี่ย มันควรจะพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของเขา
อืม
อืมหรือว่าปัญหาในองค์กรที่เขาเจอต่างๆนะครับ
อืม
pain point ปัญหา problem ต่างๆ และ
อืม
เอ่อผมมีโอกาสได้ไปฟังสัมมนาตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาสอนเรื่อง pitching อืม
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 ตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าจะเอ่อพูด pain point ให้ดีเนี่ย เราต้องไม่บอกเป็นแบบภาพใหญ่ๆแต่ว่าเราต้องเกริ่นถึงใครบางคนที่มันสามารถทำให้เราเข้าถึงได้
อืม อะฮะ
อย่างเช่นเอ่อพี่เติร์ก
อืม
อืมพี่เติร์กมีปัญหานี้อยู่
ครับ
แล้วก็ย้ำไปเรื่อยๆว่าพี่เติร์กมีปัญหานี้ มีปัญหานี้คุณก็มีปัญหานี้เช่นกัน
อืม
ผมก็มีปัญหานี้เช่นกันเออ
อืม อืมค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำให้ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีปัญหาเหมือนกันว่ะเออเราแก้ยังไงดีนำไปสู่ข้อสองนะครับ
อืม
ก็คือเรื่องของการใช้ solution หรือการแก้ปัญหา ไอตัว Start-Up ที่เขาทำมาเนี่ย innovation ที่เขาทำมา มันจะเป็นตัวที่มาแก้ pain point ต่างๆอืม
ค่ะ
นะครับ ข้อที่สามเนี่ยก็คือ business model ก็คืออะไรต่างๆที่คุณทำไว้
อืมก็คือที่
อืมทำออกมาให้มันเป็นรูปแบบของ marketing มากขึ้น
ค่ะ
มีตัวเลข มี revenue แล้วก็มีการคาดการณ์อนาคต
อื
อืม
ม
ให้ผู้ลงทุนสามารถเห็นภาพได้ว่าถ้าเขามาลงทุนแล้วเนี่ย เขาจะได้ benefit อะไรจากเราบ้าง
อืม
อ๋อ
อืม สุดท้ายเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือการนำเสนอทีม
อืม
อืม คือ Start-Up อ่ะก็อย่างในซีรีส์ที่เราเห็นอ่ะมันต้องมีทีม และ
ใช่ค่ะ
อืม
ทีมอ่ะต้องแข็งแกร่ง แล้วก็มีความวาไรตี้ อืมต้องเป็นผู้รู้ในหลาย
อืม
ๆ แบบ อืม จริงอยู่ว่า
อืม
Start-Up ทีมเล็ก ๆ อาจจะไม่ได้คนที่ระดับแบบยูนิคอร์นมาเลย เก่ง
ค่ะ
อืม
มาเลย แต่ว่าเราต้องนำเสนอว่าแบบสมมุติถ้าเป็น Start-Up ด้านการแพทย์ อาจจะต้องมีคนที่รู้เรื่องการแพทย์ดี
อืม
อืม
คนที่รู้เรื่องเทคโนโลยีการแพทย์นะครับ หรือว่าคนที่สามารถมีจิตวิทยาในการคุยกับผู้ป่วยอะไรอย่างนี้นะครับอืม
อืมค่ะ
อืม
อืม สุดท้ายเนี่ยก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมเปิด คิว แอนด์ เอ ให้เขาพูดคุยกัน อืม แบบโยนมาสักสองสามคำถามก็ได้ แล้วเราก็เตรียมตัวให้ดีในการตอบ
ค่ะ
เชื่อว่าถ้าเตรียมตัวไว้แล้วเนี่ยจะทำให้การ pitching ของคุณเน่ยเป็นการ pitching ที่ perfect อืม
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 นะครับ อืม ยกตัวอย่างไหม
อ่าไหนลองว่ามา
ดีค่ะ
อืม อย่างเช่น Mission to the Moon
ครับ
ค่ะ
ละกัน อืม Mission to the Moon เราเนี่ย หรือ Mission to Pluto เนี่ย เรากำลังพูดถึงคนทำงาน
อืม
อืม ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานทุกระดับนะครับ Mission to the Moon หรือ Mission to Pluto คนทำงานยุคใหม่ คน Gen Z Gen Alpha
ค่ะ
อืม
ที่คล้ายๆกันครับ ไม่ได้มองหางานประจำและ แต่ว่า
อืม
อืม
มองหางานฟรีแลนซ์มากขึ้น
ใช่
มองหางานที่เปลี่ยนจาก passion เป็น hobby ต่างๆ อืม
อืม
ปัญหาก็คือบางที อ่า พี่เติร์กเป็นคนแบบนั้นแหละ เป็นคนแบบพลูโต แต่ว่าอาจจะตันในบางวัน
อ่า
อืม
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 อาจจะคิดอะไรไม่ออก แล้วก็ไม่มีคอนเทนต์ไปลง อืม
นะครับ
ถ้ามาดูที่เพจของ Mission to Pluto เนี่ย อาจจะได้คอนเทนต์ไปลง
อ่า
อืมอืม
อืม
และนอกจากนั้นเนี่ยอาจจะมีภาพมีเสียง หรือว่ามี Ecosystem ต่างๆเนี่ยที่ช่วยให้พี่เติร์กสามารถช่วยให้องค์กร หรือว่าตัวพี่เติร์กเองเนี่ยไปพัฒนาต่อพัฒนา skill ต่อเพื่อคิดคอนเทนต์ต่อ
ค่ะ
อืม
อืม
อืมทำให้ hobby ของพี่เติร์กเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น
ค่ะ
อืม
เออแล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับอืม
อืม
อืม
ยกตัวอย่าง
ครับก็คนผู้ฟังก็เอาไปใช้ได้นะครับผมสำหรับหลักนี้
ครับผมอืมโอเคสำหรับวันนี้นะครับ Showtime ของเราก็ประมาณนี้ละกัน
อืมค่ะ
นะครับใครมีข้อติชมอะไรก็สามารถบอกเราเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ อี พี หน้าเนี่ยเราก็อยากคุยกันต่อในเอ่อ episode ของ Netflix Series ละกันอืม
ได้ค่ะ
อยากดูเรื่องอะไรต่อไหมครับ
ยังไม่มีเลย
ยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มีเลย
เดี๋ยวรอติดตามชมกันแล้วค่ะ
ได้ได้เอาเอาเป็นว่าแบบอะไรที่มันเป็นแบบ top top หรือว่าเป็นที่ in trend เนี่ยเราจะเอามาคุยกันอืม
อืม
ได้ค่ะ
พี่เห็นว่าแบบ Queen Gambit เนี่ยกำลังเป็นที่พูดถึงเออเราอาจจะแบบเอามาคุยกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้มุมมองของเซียนหมากรุกนะ
อืม ใช่
เฮ้ย
<chuckles>
เดี๋ยวเราไปเชิญเซียนหมากรุกมาเลย
เออ
มานั่งพูด
ได้ครับได้โอเคสำหรับ Showtime วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดู หูฟัง แล้วบอกต่อ
ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น
กับหมึกประเสริฐ
และอ้ำสุภกร
ใน ShowTimePodcast